สนิทในเชิงแบบ bitter sweet อะเราแบบทะเลาะกับแม่เยอะมากเหมือนกันแต่ว่าอีกอีกอีกอันหนึ่งก็คือเราก็โตมากับเขาแล้วเราก็แบบ เราได้เราได้หลายๆอย่างมาจากเขาเช่นกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เออเราอยากเอาสิ่งเนี้ยมาเล่าอีกรอบเพราะมันจริงกับเรามากๆมันแค่ตอนที่เรา หยิบ บทอะ เราไปแบบปั้งแม่อ่านให้หน่อยแล้วแม่เราร้องไห้กับบทอันนั้นแค่แบบเป็นตัวหนังสืออะแล้วเราแบบรู้สึกว่าแค่นี้เราแบบเรา satisfy กับหนังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่า
รายการที่จะพาทุกคนไปเปิดมุมมองใหม่ๆกับโลกของภาพยนตร์ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษมากความสามารถ พี่จำนิเทศห้าหกค่ะ
ครับ
ก็นอกจากจะเป็นผู้กำกับแล้วพี่จำก็ยังเป็นเอ่อ editor ด้วยใช่ไหมคะ
ครับทำทุกอย่าง
โอเคค่ะ ก็อยากรู้ค่ะว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่จำก้าวเข้าสู่วงการทำหนังค่ะ
อืมเราชอบเล่าเรื่องครับรู้สึกว่าอืมเรา เราชอบ medium อะไรสักอย่างที่มันได้เล่าเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นพวกหนังสือหรือว่าหนังหรือว่าซีรีส์ ครับรู้สึกว่าเออเรา enjoy ที่จะได้เห็น เรื่องจากคนอื่นที่เขาเล่าที่แบบมีความซับซ้อนหรือว่าเล่าถึงอารมณ์ของคนอะไรเงี้ย แล้วก็ enjoy ที่จะได้ เออเล่าเรื่องของตัวเองที่อยากเล่าออกไปให้คนอื่นได้ยินครับ
อืมแล้วแบบว่าอย่างนี้พี่จำแบบเขียนบทด้วยไหมคะ
ใช่ครับเป็นสายเขียนบทด้วย
โอ้ อ๋อ ก็มาเข้าคำถามในช่วงแรกกันเลยนะคะ อ่ะคำถามแรกค่ะภาพยนตร์ที่มีอิทธิพลต่อชีวิตพี่จำพี่จำคิดว่าเป็นเรื่องไหนแล้วก็ทำไมถึงคิดว่า มีอิทธิพลคะมีฉากไหนที่แบบรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปเลยไหม
อืมโอเคครับเอ่อเริ่มจากตอนเด็กๆก่อนแล้วกันเพราะเรารู้สึกว่าเอออิทธิพลเราเริ่มชอบหนังจากช่วงเด็กๆเนาะเรา ช่วงเด็กๆคือพ่อแม่เราอ่ะจะซื้อ เอ่ออย่าเรียกว่าซื้อเลยเรียกว่า จะมีไปเช่าหนังบ้างแล้วก็มีก๊อปแผ่นผีมาบ้างซึ่งก็จะเอามา เออเอามาให้เราดูซึ่งไอ้แผ่นพวกเนี้ยก็จะไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนั้นใช่ปะเราก็เลยต้องดูหนังแบบซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆ แบบว่า หนึ่งในหนังที่เราชอบที่สุด ก็คือเออ Lord of the Ring ภาคสอง The Two Towers ซึ่งเออเราคือเราดูซ้ำเยอะมากจนแบบเออเราท่องบทได้อะซึ่ง มันแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือพวกซีรีส์ Pirates of the Caribbean เออซึ่งอันนั้นนะคือช่วงเราเด็กๆอ่ะมันทำให้เราแบบมันปลุกความชอบในแฟนตาซีหนังแฟนตาซีของเราขึ้นมา ซึ่งแบบ เออมันก็เลย ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราชอบ หนังที่แม่งแบบ เหนือจริงว่ะเราชอบอะไรที่มันแบบเออมีความ มากกว่าหรือแบบ ยังไงเดียก็คือเด็กเราก็คือเด็กผู้ชายชอบแฟนตาซีคนหนึ่งอ่ะใช่ใช่ใช่แล้วพอโตขึ้นมาอย่างเงี้ยเออก็
แฟนตาซี
ก็มีชอบ ก็ก็พอพอเหมือนกับได้ access กับหนังของตัวเองครับพอได้ access ว่าเออโลกนี้แบบมีหนังมากกว่าจากที่เช่าหรือว่าอะไรมีมีอินเทอร์เน็ตนะเราสามารถหาหนังได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ เออก็เลยเริ่มไปไล่ดูอะไรเงี้ย ก็ เออ เอาปัจจุบันเลยแล้วกันก็เรื่องที่เพิ่งให้แรงบันดาลใจเราแบบมากๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อ An Elephant Sitting Still เป็นหนังของหนังจีนซึ่ง เอ่อ เป็นหนังที่ คนละแนวกับแฟนตาซีเลยมันคือหนังที่แบบโคตรจะดราม่าจ๋าๆเลยเป็นแบบ เออมันพูดถึงแบบ dep- เออไม่ใช่ depression มันก็ depression แหละแต่มันคือแบบ มันคือหนังที่สำหรับเรามันแบบมันเป็นดราม่าที่ real มากๆแล้วก็ depressing มากๆซึ่งมันก็เปลี่ยนชีวิตเราไปในอีกทางเหมือนกันมันทำให้เราเหมือนกับมองของแบบมองเรื่องแบบคุณค่าในชีวิตคนในแบบการมีอยู่ของคนอะไรเงี้ย แล้วก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่ ที่เราสนใจก็คือ ที่ให้แรงบันดาลใจของเราก็คือเออเรื่อง I Kill My Mother ของ Xavier Dolan เป็นหนัง แคนาดาหรือฝรั่งเศสวะเออแต่ว่าของ Xavier Dolan ซึ่ง เขาเป็นหนังเกี่ยวกับลูกกับแม่ซึ่งอ่ะส่วนตัวเราเนี้ยเราแบบ มีความสัมพันธ์ที่สนิทกับแม่แต่ก็สนิทแบบเออเขาเรียกว่าอะไรดีวะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกับแม่ซึ่งเราแบบ relatable relate กับเรื่องนี้มากๆเราก็เลยแบบอืมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันทำให้เรามีมุมมองกับแบบกับแม่แล้วก็กับตัวเองแล้วก็กับเออกับชีวิตของตัวเองในการแบบในการเติบโตเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าหนังก็มีอิทธิพล ส่วนหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วทีนี้อยากรู้ว่าภาพยนตร์ที่พี่จำชอบที่สุด มีเรื่องไหนไหมคะที่ทำให้แบบเรื่องนี้โดดเด่นกว่าเรื่องอื่นๆเลย
เออ ขอเป็นสามเรื่องเลยป่ะแบบว่าไม่ไม่ไม่อยาก
ได้
list แบบที่สุด
ได้ค่ะ
ก็ เออ เรื่องแรกแล้วกันเอา After Sun เป็น หนังไม่กี่ปีนี้เองมั้งมันเป็นหนังที่แบบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของลูกสาวกับพ่อซึ่งเออ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้แบบ มันให้มูด มันให้มูดที่แบบเราหาไม่ได้จากหนังเรื่องอื่นอะเรารู้สึกว่าเราเออเราชอบมูดของหนังเรื่องนี้มากๆมัน แล้วแบบเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครสองมันให้อารมณ์ที่แบบ อืมเรารู้สึกว่า เออมันน่าสนใจมากๆแล้วมันอบอุ่นมากๆแต่มันก็อีกมุมหนึ่งมันก็ให้ความรู้สึกเศร้าเล็กๆในใจครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบอืมเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ได้ในภาพยนตร์ของตัวเอง ใช่แล้วก็เออ มี อืม Pan's Labyrinth เป็นของผู้กำกับ Guillermo del Toro ซึ่ง เออมันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าปลุกความชอบในแฟนตาซีของเราตอนเด็กคือไม่รู้มีใครรู้จักไหมแต่ว่าหนังเรื่องนี้มันคือ หนังที่ค่อนข้างเก่าแหละแล้วไม่ไม่เก่าขนาดนั้นประมาณสองพันสักอย่างมั้งแล้วแบบมันเป็นหนังกึ่งกึ่งผีเว้ยแต่ว่ามันพอมันมาไทยอ่ะมัน marketing ว่าวงกตมหัศจรรย์แล้วแบบพ่อแม่แม่งก็จะพาเด็กเข้าไปดูโดยที่ไม่รู้ว่าแม่งเป็นหนังผี
อืม
แต่ว่าพอเด็กเข้าไปดูคือแบบมันมีฉากที่ traumatizing หลายอย่างมากซึ่งเราก็ traumatize แหละแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเรา happy กับการ portray โลกแฟนตาซีกับโลกดราม่าของเขาที่มันแบบสลับไปสลับมาแล้วแบบเรารู้สึกว่าเออเรา เราเห็นอะไรบางอย่างกับ การเล่า สลับไประหว่างสองช่องอย่างเงี้ยครับมันเลยแบบทำให้เรารู้สึกว่าเออ เราเราเราตั้งแต่เด็กๆแล้วเราชอบเรื่องนี้มากเรารู้สึกว่าแบบถึงแม้เราเราดูเราดูทีไรเราจะกลัวทุกรอบนะแต่ว่าเออเรารู้สึกว่าแบบมันรู้สึกมหัศจรรย์อะไรสักอย่าง
อืม
ใช่ใช่ใช่ อีกเรื่องหนึ่งเหรออืม เอ่อสอง สองพันหนึ่ง The Space Odyssey ก็ได้ครับก็นอกจากแฟนตาซีแล้วเราก็ชอบไซไฟมากๆเรารู้สึกว่าเออเรื่องเนี้ยก็เป็นหนังที่ ทำให้เราชอบ ตกหลุมรักในไซไฟ ใช่
อืม ก็แสดงว่าส่วนใหญ่หนังที่พี่จำชอบดูก็คือแบบเป็นหนังต่างประเทศอย่างนี้ปะคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วมีหนังที่อยากแนะนำให้คนอื่นดูไหมว่าแบบเออเรื่องเนี้ยเราแบบข้อคิดดีอะไรเงี้ยคิดว่าเขาจะได้ข้อคิดอะไร
อื ม ข้อคิดดีเหรอ
ใช่ หรือหนังที่อยากแนะนำก็ได้ค่ะ
ได้ก็เออ Perfect Day ละกันของ Wim Wenders เราใส่เสื้อจาก Perfect Day มาด้วย <laughs> คือมันเป็นหนังที่ค่อนข้างเราชอบข้อคิดมันมากมันเป็นหนังที่แบบ
โอ้
อืมมันไม่เชิงให้ข้อคิดหรอกหนังมันแบบหนังมันค่อนข้างแบบดราม่า slice of life จัดๆเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่า หลายๆคนที่เข้าไปดู หรือว่าเพื่อนเราที่ไปดูกับเราอะไรเงี้ยได้อะไรสักอย่างจากหนังเรื่องนี้หมดเลยมันเป็นหนังที่แบบ อืมเราประทับใจมากๆมัน มันเป็นเรื่องของแบบตาลุงขัดส้วมชาวญี่ปุ่นซึ่งแบบเออมันแบบ มันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วแบบมันเป็นหนังที่อบอุ่นมากๆสำหรับเราแล้วก็เรารู้สึกว่าเรา relate กับตัวละครในบางอย่างมากๆใช่ครับแล้วก็อืม แค่เรื่องเดียวใช่ไหม
เฮ้ยได้หมดเลยกี่เรื่องก็ได้ค่ะ
ได้หมดเลยเหรอ อืม อู Monster แล้วกันครับของฮิโรคาสุโคเรดะ
อืม
ก็ เป็นหนังที่เล่า รู้จัก Rashomon Effect ไหมครับมันเป็นหนังที่เล่าถึงแบบมุมมองของตัวละครสามตัวละครที่ต่างกันอะไรเงี้ยเราเราชอบมากคือเราเป็นคนที่ชอบการเอาช่องเก่า หรือว่าเอาอะไรเก่าๆเออไม่ใช่ช่องเก่าหรือเอากิมมิคเก่าๆอะไรเงี้ยมาเล่าใหม่ซึ่งแบบเรารู้สึกว่า Monster คือการตีความ Rashomon Effect ใน ใน modern อ่ะเพราะหนังเพิ่งออกมาเมื่อปีสองปีที่แล้วเองมั้ง มันคือแบบเออเล่าถึงแบบ เล่าหลายประเด็นเลยอะคือมันมีประเด็นของแบบเออ depression มีประเด็นของ แอล จี บี ที แล้วก็มีประเด็นของแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ ความเป็นเด็กอะซึ่งแบบ เขาเอาสามประเด็นมา blend เข้ากันได้ดีได้ดีมากๆผ่านตัวละครที่แบบ ทั้งสามตัวละครสามมุมมองที่ เล่าเรื่อง เออมีอีเวนต์ใหญ่หนึ่งอีเวนต์ใช่ปะแต่ว่าเล่าผ่านสามมุมมองแต่ละตัวละครอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
อืม
ทำมันจะค่อยๆเปิดให้เราเห็นว่าแบบเรื่องที่เราเห็นตั้งแต่แรกอะมันไม่ใช่เรื่องที่เราเห็นจริงๆนะมันมีเรื่องที่แบบซ่อนอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วมันค่อยเปิดเปิดเปิดทั้งสามมุมมองอะไรเงี้ย เราแบบเออ เรามองว่ามันน่าสนใจมากในการเล่าเรื่องใช่ใช่ใช่
อืมเหมือนเขามีแบบเบื้องหลังของเขาอย่างเงี้ยป่ะคะ
ใช่อะไรประมาณนั้นครับผมซึ่งอีเวนต์แต่ละอย่างที่เขาเอามาเล่ามันก็น่าสนใจมากๆสำหรับเรา
อืม อืมโอเคค่ะก็หมดเรื่องหนังไปแล้วมาถามเรื่องเกี่ยวกับผู้กำกับบ้างแล้วกัน
อืม โอเคครับ
ในฐานะที่พี่จำเป็นผู้กำกับก็อยากรู้ว่าแบบมีผู้กำกับในดวงใจไหมคะมี
ผู้กำกับในดวงใจ
ใช่มีผู้กำกับที่แบบชื่นชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหม
อืมเราชอบหลายคนมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดชอบ มากๆก็ผมชอบเดนีวิลเนิฟคนที่กำกับเอ่ออะไรดีวะ Dune Blade Runner หรือแบบอะไรวะอะไรเงี้ย ซึ่งเออเราดูหนังเขาหมดทุกเรื่องเลยเราชอบเขามากเราเขาทำให้เราเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เราตัดสินใจเข้าเรียนฟิล์มเพราะว่า
อืม
เราชอบการเล่าเรื่องของเขา มากๆใช่ครับผมแล้วก็
อืม
อืม มียอร์กอสแลนติมอสรู้จักไหมครับคนที่กำกับ Dogtooth กำกับเอ่อ The Favorite อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรื่องเขาเรื่องเขาแปลกมากเลยอะเรื่องเขาแบบมันมีความแปลกมากๆแต่ว่า เรารู้สึก connect อะไรบางอย่างกับมันแบบว่าเออมันแบบ มัน มันโดนเส้นเรามั้งไม่รู้เหมือนกันเราชอบอาจจะชอบอะไรแปลกๆครับ
อืม อืมก็คือแบบเป็นแรงบันดาลใจให้แบบมาเป็นผู้กำกับเลยใช่ไหม
อืม เราก็ใช่อะเราอยากเป็นผู้กำกับตั้งแต่ช่วงมปลายอะไรเงี้ยแต่ว่าอืม เรียกว่าไงดีอะ เรามัน spark ให้เราอยากเล่าเรื่องอะไรสักอย่างมากกว่าจริงๆจริงๆตอนนั้นเราก็แบบเอ้ยเราเป็นนักอยากเป็นนักเขียนเหมือนกันนะอยากกำกับซีรีส์บ้างนะหรืออยากเป็นแบบ
อืม
อยากเป็นเล่าเรื่องได้ภาพเป็นตากล้องดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเข้าเราเพิ่งมารู้ตัวว่าอยากเป็นผู้กำกับแบบจริงๆเลยก็น่าจะเป็นช่วงที่แบบเข้ามานิเทศแล้วได้ลองอยู่ในวงการสักพักหนึ่งถึงจะมั่นใจ
อืม
ใช่ครับ
อืมโอเคค่ะ แล้วแบบว่าพี่จำมีนักแสดงที่ชื่นชอบที่สุดไหม
อืม เราชอบ วิลเลมเดโฟ ครับเขาเป็นนักแสดง เออ ก็รุ่นเก่าแล้วล่ะเขาเป็นแบบอาอายุค่อนข้างเยอะแหละเขาแบบ เราคือเราชอบนักแสดงแบบในบทบาทด้วยแล้วเราก็ชอบชอบที่เขาแบบตอนมาสัมภาษณ์เนี่ยเขาน่ารักมากเลยแบบว่าเออเขาเป็นแบบเขาเป็นลุงที่แบบว่า
อืม
อัธยาศัยดี happy อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนแสดงคือแบบเหมือนกับแกหลุดแบบ แกหลุด แบบแกแกแสดงบทบาทหนึ่ง เป็นคนหนึ่งเนี้ยเราแบบเราเราไม่มองเป็นแกเลยอะเรามองเป็นบทบาทของแกมากๆแล้วพอแบบพอไปอีกเรื่องหนึ่งเนี้ยแม่งก็เป็นแบบ อีกเรื่องที่แบบเอ้า แบบ
เปลี่ยนเลย
คือ range เขาเยอะมากๆใช่เราชอบนักแสดงคนนี้มากๆแล้วก็พอไปดูสัมภาษณ์เห็นนักแสดงคนอื่นพูดถึงคนเนี้ยเขาก็แบบว่าแบบเออแบบเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆนะแบบว่ามี energy เยอะหรือแบบเป็นคนที่แบบ ปฏิบัติตัวดีต่อคนอื่นอะไรแบบนี้ใช่
อืมก็เรียกได้ว่าดีทั้งนอกจอแล้วก็ในจอ
ใช่อะไรอย่างนั้น
ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าพี่จำเนี่ยเคยทำหนังเรื่อง To Kill the Lonely Dragon มาในกลางจอนะคะ ก็อยากรู้ว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการทำหนังเรื่องนี้ของพี่จำค่ะ
ครับก็เออ หนังเรื่องเนี้ยมันมาตั้งแต่เราอยู่ปีสองมันมาเป็นฟอร์มของแบบฟอร์มเล็กๆอ่ะมันเป็นหนังที่แบบเกี่ยวกับลูกกับแม่ ที่ แบบเล็กๆตั้งอยู่ในคอนโดเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของลูกกับแม่ที่แม่เล่านิทานให้ลูกวัยเด็กฟังแล้วก็ตัดสลับกับลูกที่อยู่คอนโดตอนโตที่เหมือนกับว่าท้อแท้กับทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคือ message ที่เราอยากจะมีให้คนดูก็คือแค่แบบว่า เออแบบว่า บางที มันพูดถึงเรื่องความกล้าเนอะว่าแบบตัวละครมันก็ ไม่ spoil แล้วกันเอาไว้ว่า message มันพูดถึงแค่เรื่องแบบเรื่องแบบความกล้าหาญหรือว่าเรื่องของแบบ self worth ของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่ง เรา ตอนนั้นเราอาข้ามมาตอนปีสี่เรากำลังจะทำกลางจอใช่ไหมเราก็แบบทำเรื่องอะไรดีวะเราก็เลยอ๋อเราว่าเราทำเราหยิบอันเนี้ยมาทำดีกว่าเพราะว่ามันคือเรื่องที่แบบจริงกับเราที่สุดมั้ง ก็คือเออเพราะว่าเราอะสนิทกับแม่แล้ว สนิทในเชิงแบบ bitter sweet อะเราแบบทะเลาะกับแม่เยอะมากเหมือนกันแต่ว่าอีกอีกอีกอันหนึ่งก็คือเราก็โตมากับเขาแล้วเราก็แบบ เราได้เราได้หลายๆอย่างมาจากเขาเช่นกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เออเราอยากเอาสิ่งเนี้ยมาเล่าอีกรอบเพราะมันจริงกับเรามากๆแต่ว่าเราถามตัวเองว่าเออเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าเราหยิบมาแล้วจะเอามาขยายให้เป็นกลางจอเนี่ยเราจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปดีซึ่ง เราก็เลย ลองกลับไปมองว่าแบบเออ ถ้าเกิดจะเล่าเรื่องเราจริงๆกับแม่เราจริงๆเราจะเล่าอะไรแม่เราให้อะไรมาบ้างเราก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะจริงๆแล้วสิ่งที่แม่เราให้มาอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือ เขาเรียกว่าอะไรเดีย ความ อืม ความเรียกว่าความอยากรู้อยากเห็นความที่จะ curiosity ของคนอ่ะมันคือแบบเราได้สิ่งนั้นมาจากแม่มากๆเพราะว่าแบบตอนที่เราโตขึ้นมาคือแม่เราแบบเอาสื่อหลายๆอย่างเข้ามาใส่เราแล้วแบบสอนให้เราตั้งคำถามกับหลายๆสิ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยตกหลุมรักในแฟนตาซี
อืม
มาตั้งแต่ตอนนั้น ในโลกแบบไซไฟแฟนตาซีเพราะเราชอบวิทยาศาสตร์เราชอบ อะไรก็ตามที่มันแบบ ต้องใช้แบบ ต้องต้องใช้การตั้งคำถามอะไรเงี้ยเราก็เลยเออชอบไซไฟชอบแฟนตาซีใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าโอเคเรื่องเนี้ยเราดึงแฟนตาซีเข้ามาดีกว่าเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยเราก็ได้ฟังนิทานจากแม่เยอะมากๆเหมือนกันเราก็เลยอืมชอบมันมากๆใช่เราก็เลย อ่ะดึงความเป็นแฟนตาซีเข้ามาแล้วก็ดึงความเป็นแบบนิทานเข้ามาในเรื่องนี้เรารู้สึกว่าอืมมันน่าจะ ทำให้หนังมันทำงานมั้งแบบว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีความใหม่ในไทย
อืม
อืมหรือว่าอาจจะอืมเป็นการเหมือนกับว่า เอาช่องแฟนตาซีที่ไม่ได้พบเห็นบ่อยมามาผสมกับดราม่าที่ อาจจะพบเห็นบ่อยแล้วแต่ว่าอย่างน้อยเลยคือมันเป็นเรื่องที่ personal กับเรามากๆเรารู้สึกว่าเออมันอาจจะให้ความ
อืม
unique อะไรบางอย่างกับหนังเรื่องนี้
อืมแสดงว่าอันนี้ก็เป็น thesis ที่แบบ มีความหมายมากๆกับพี่จำเลยเนาะ
ใช่ครับเราเราเรา happy เรา happy กับหนังเรื่องนี้พอสมควรเรารู้สึกว่าอืมเราเหมือนได้ ปลดปล่อยอะไรบางอย่างกับตัวเองใช่
อืม
เรา อืมเรา satisfy กับมันมากเคยมีคนถามว่าแบบจุดไหนที่ทำให้เรารู้ว่าเรา satisfy กับหนังเรื่องนี้
อืม
อะไรเงี้ย จริงๆแล้วแบบ มันแค่ตอนที่เรา หยิบบทอะ เราไปแบบปั้งแม่อ่านให้หน่อยแล้วแม่เราร้องไห้กับบทอันนั้นแค่แบบเป็นตัวหนังสืออะแล้วเราแบบรู้สึกว่าแค่นี้เราแบบเรา satisfy กับหนังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าแบบเราเรา success ในการทำ อันนี้แบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือลากเลื่อนแล้วก็เอาออกมาให้ได้เป็นหนังครับ
อืม อืมอันนี้แบบจะมีให้ดูที่ไหนบ้างไหมคะ
เอ่อณตอนเนี้ยเราเอ่อ เราส่งเทศกาลอยู่ส่งพวกรางวัลเทศกาลอะไรเงี้ยซึ่ง พอจบประมาณสิ้นปีเนี้ยครับแล้วพอเหมือนกับว่าประกาศรางวัลหรือประกาศเทศกาลหลายๆอย่างมาครบ เราน่าจะเอาลง Vimeo ไม่ก็ YouTube
อืมค่ะทุกคนก็ไปติดตามกันได้นะคะ
เย่
ค่ะแล้วก็หลังจากผ่านกลางจอมาแล้วอ่ะก็คือพี่จำจบแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะก็ มีความสุขไหมกับการทำงานแบบตอนนี้ชีวิตชีวิตการทำงานเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้เราเป็น freelance editor ครับแล้วก็เป็น editor ประจำให้กับที่ทำงาน
อืม
ที่เอ่อที่บริษัทแห่งหนึ่งใช่แล้วก็ ทำ freelance editor เหมือนกันแล้วก็ทำครีเอทีฟด้วยใช่ครับแล้วก็คิดว่า เดี๋ยวรอหนังส่งรางวัลอะไรครบอะไรเงี้ยแล้วก็ อืมอาจอาจจะพอทำงานประจำไปสักพักอาจจะเริ่มไป ติดต่อทำหนังแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ย
อืมค่ะก็ฝาก contact ไว้ได้นะคะ
หาตังค์ก่อนตอนนี้ ครับ
ค่ะ ค่ะก็กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะช่วงทายหนังดัง
เย้
เย้ก็จะให้พี่จำนะคะทายหนังดังเป็นเวลาสามนาทีพร้อมหรือยังคะพี่จำ
ครับ พร้อมครับอ่า
โอเคค่ะเริ่ม
โอเค
โอ้ยตัวเขียว
ฮัก
เป็นแม่มดเจ็ดมัน
วิกเก็ต
ใช่ถูก
เอาพูดเอาพูด
อันไหนไม่ใช่ Possible
เกิดใหม่เกิดใหม่
เออพรุ่งนี้
เอ่อ The Edge of Tomorrow
เย่ถูก
Get Out เก่งมาก
ถูก
เกาหลีเกี่ยวกับซอมบี้
เอ่อ Train to Busan
เออ ถูก เอ่อ
เออไอ ยุโรปยุโรปอเมริกาเจอกันแบบโรแมนติก
ลาก่อน
เอ่อ
กดคุก
คนคุกค่ะ
ชอแชง
ไม่ใช่
Prison Break ฮะ
ตรงตัวเลย
คนคุก Prison Man หนัง ไป
โรคจิตเหรอ
เป็นเป็นหนังเกี่ยวกับเหมือนโรคจิต
อเมริกันไซโค
ค่ะให้ให้
ไซโค
ให้
โอเค
อ่าถูกค่ะ เอ่อ ไม่รู้อะ
ครับ
ข้ามค่ะ
หนังผี เป็นจักรวาลหนังผีเลย
อันไหนของอันไหนวะแอนนาเบลเอ่อ
เป็นจักรวาลเดียวกัน
คอนจูริง
ถูกค่ะ
หนังดิสนีย์เกี่ยวกับใต้ทะเล
ลิทเทิลเมอร์เมด
มีปลาด้วย
ปลา
นีโม
ปลาสด ถูกค่ะ อืม อุ้ยดามามูข้ามาเพื่อต่อรอง
เอ่อด็อกเตอร์สเตน
เหมืองป่า
เมืองบาปซินซิตี้
ถูกค่ะ
กดกดข้อแรกของฟิลิป
ไฟคลับ
ถูก ตัวตลก
โจ๊กเกอร์
ถูก
หนัง
การเงินการเงิน
การเดี๋ยวเกี่ยวกับการเงิน
วัววอลสตรีทปะวะ ละครเพลงลาลาแลนด์
เออเด็กมมปลายค่ะ เด็กมปลาย
มีอะไรอีกไหม
ครับ
เอ้ยครับ
เออแบบปลดปล่อยทาสคนดำแล้วไปล่าค่าหัว เควนตินตารันติโน
เออเออ Django Unchained
ถูก
ติดติดติดอยู่ในซอก
ติดอยู่ใน ตับทับ ตัดมือ
กี่ชั่วโมง
ซอ ฮะตัดมืออะไรวะ
แล้วออกมาจากถ้ำ
โอเค
เออดิสนีย์ค่ะเจ้าหญิง
เดี๋ยวเขาแก้ว
เจ้าหญิงอันไหน
แก้วเขาแก้วเขาแก้ว
แก้ว
เออซินเดอเรลล่า
ไอ้ไอ้ที่มันแบบว่า
หมดเวลาเย
เย่ เท่าไหร่วะ
้
สิบสามเย่
ค่ะสิบสามคะแนนเก่งมากค่ะพี่จำ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะได้สาระแล้วก็ความสนุกกับพี่จำไปเยอะมากๆหวังว่าคนที่ชมรายการอยู่จะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยเนาะค่ะก็วันนี้คิมกับพี่จำก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อี พี หน้าจะเป็นใครมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของพวกเรากันด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับ
เย้บ๊ายบายขอบคุณค่ะ